สวัสดีครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับลุงเปิ้ลมหานครตาดภูวงนะครับมื้อนี้มาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาเด็กน้อยมาใส่
นี่ปูเอ็นปูเอ็นปูเอ็น
พาเด็กน้อยมาใส่ไอ้ครับ
ปูเปิ้ลปูเอ็น ปูเอ็น
โอเคพาเด็กน้อยมาใส่ไอ้ด่างเขียดอีโมนะครับกับ มาหล่อปูเอ็นนะครับมาสองแผนมื้อนี้เอา
ปูเอ็น
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับแน่
สวัสดีครับ
นะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานลุงเปิ้ลมาตามกันว่าสิได้หน่อยได้หลายครับพี่น้องครับไป
เห็นแล้วครับตัวหนึงครับ
เบ้งเบ้ง
เห็นยัง
มาถึงหลอกขาบมายาก
ฮันดีฮันดีเห็นยังนะ นั่นนั่นน่ะ โอ้ตัวใหญ่เลย
หยุดหยุดหยุดมือกู กูหลอกขาไม่อีหลีมันนิ่มๆอยู่สะพอมันบอกนี่นะ เขาก็สิมีแนวไซส์แล้วบัดนี้
เอาอีหยังได้ตัวนึงแล้ว สู้
นี่นะครับ ปูภูเขานะครับ
ดู เห็นรูเยอะอยู่นะ
นี่นะครับ ตัวแรกเด็กน้อยเห็นครับพี่น้อง มาแล้วครับ
แรกแหกหวาน
เอาใส่ยัง
หลังจากที่เราเดินทางมาถึงหมายแล้วนะครับเราก็เริ่มกางด่างดักเขียดเลยนะครับพี่น้อง แน่นะครับซอยกันกับเด็กน้อยครับกับน้องกัตเตอร์นะครับกับ พานจอยนะครับ หลานไส้กับลูกไส้นะครับ นี่ครับ เราก็เริ่ม ดึงด่างนะครับ ดึงให้มันตึงนะครับ แล้วก็มัดไว้นะครับ ตัวด่างนี้เดี๋ยวผมมาเฮ็ดวิธี มาลงวิธีเอ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ให้มัน ผมใส่แล้วมันได้ผลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีเอ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราดึงให้ตึงแล้วนะครับ เราก็หาหินนะครับ หาหินหาก้อนดินหาอะไรมาทับทับทับเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันเวลาลมเวลาอย่างมาบ่ให้มันพลิกนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใส่ไม้ปัก ทับลงไปไว้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กับเด็กๆนะครับ กิจกรรมวันหยุดนะครับลุงเปิ้ลกับ เด็กๆนะครับ นี่พาเด็กน้อยหาอยู่หากินครับพี่น้อง น้ำห้วยแห่งน้ำปลาน้ำเขาไปครับบ้านเฮา อยู่ติดป่าติดเขาเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับบัดนี้ ใส่เสร็จแล้วก็กลับบ้านรอมายามนะครับ นี่ผ่านไปได้2 วันนะครับมายามนี่นะครับพอมีตัวแล้วครับพี่น้อง
นี่นะครับพูนครับขอนกันอยู่มุมหมู่เห็นบ่ครับ ถืออยู่ครับ ได้จากปนน้อยอยู่ดอก
นี่นะครับ
ไปเก็บเขียดก่อนพี่น้อง
พอได้ป่นอยู่นะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ พี่น้อง หาอยู่หากินน้ำปลาน้ำเขานะครับ สรุปว่า ได้ผลอยู่นะครับ กับด่างดักเขียดโม่นะครับ พอยามแล้วนะครับ ผ่านไป2วันนะครับ มายามเสร็จแล้วก็ใส่ ไว้ต่อครับย้ายที่นะครับ ย้ายที่ขึ้นไปอีก ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าไปตอนกลางคืนรู้สึกว่าตรงนั้นมันจะเขียดจะเต้นหลายกว่าตรงนี้นะครับ นี่แหละครับผลงานวันนี้นะครับ ฝากติดตามในเด้อครับผม